สเก็ตข่าวแรกวันนี้นะคะ พาไปกันที่จังหวัดเลยค่ะ ช่วงนี้หลาย ๆ พื้นที่ประสบปัญหาภัยแล้ง หน่วยงานหลายภาคส่วนทั้งฝ่ายปกครอง ตำรวจทหารก็ร่วมมือกันแก้ไขปัญหาให้กับเกษตรกรค่ะ ด้วยการก่อสร้างฝายกั้นน้ำหลังจากประธานในพิธีทำพิธีเปิดกันเรียบร้อยแล้ว ผู้ใหญ่ก็ลงมือตักทรายใส่กระสอบให้ช่างภาพถ่ายภาพกัน กว่าจะตักเต็มกระสอบได้นี่ทำเอาเหนื่อยเลยนะคะ เท่านั้นยังไม่พอค่ะ บางคนก็ยังแบกกระสอบทรายเดินไปวางบนฝายอีกด้วย ช่างภาพแต่ละสำนักนั้นได้ภาพสวยๆกันทุกคนค่ะ สุดท้ายก็มาถ่ายภาพหมู่กันดีกว่า ให้สวยงามก็ต้องยืนกันบนสันฝายนี่แหละนะคะ แต่ว่าพื้นที่แคบไปนิดหนึ่งนายแบบยืนกันเต็มพื้นที่แล้วค่ะ ช่างภาพก็ต้องเอียงๆถ่ายกัน ยกเว้นก็แต่พี่ช่างภาพทหารคนนี้ค่ะ ได้มุมสวยที่สุดเลย เพราะว่าคุณพี่ยอมเปียกลงไปยืนในน้ำครึ่งตัว ได้มุมสวยสุด เห็นเต็มทั้งฝายกั้นน้ำแล้วก็ผู้บังคับบัญชาเลยค่ะ ทุ่มทุนขนาดนี้ถูกใจผู้บังคับบัญชาแน่นอนเลยนะคะ